ใช่ไหมคะอ่ะส่องไฟให้นะคะ
คุยเก่งมากค่ะใช่
อาจจะส่องไฟให้นะคะคุณลูกค้าค่ะ
โอ้โหทาแป้ง
ทาแป้งค่ะ จะแต่งวันนี้จะแต่งหน้าไปไหนคะ
ค่ะแต่งหน้าไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนเหรอโอเค
ไม่ค่ะพอจะไป
ชุดนอนก็มีนะคะแบบ
หาไปดูร้องเพลงค่ะ
ไปร้องเพลงค่ะ แต่งหน้าไปร้องเพลงเหรอคะ
ต้องที่สวยนะพี่
ได้เลยค่ะเดี๋
พี่จ๋า
ยวจูนทำผมให้นะคะ
โอ้โห
พี่จ๋า
จ๋า
จะทำแต่งหน้าให้หนูหน่อย
อ่ะนี่อ่ะ
ตบแป้งหน่อย
ตบแป้งหน่อย
พี่แอนสรุป
อ่ะเดี๋ยวพี่จูนจะดูพี่จูนดู
น่าจะโรงเรียนไทยก่อน
พี่จูน
ไม่น่าจะยังนานาชาติ
หน้าให้ดู
เพราะว่าเด็กไม่น่าจะได้รับอะไรได้หรอกตอนเนี้ย
น้องว่าให้ดูเหรอ น้องให้ดูเหรอพี่ไม่ได้ครับ
Cleansing cleansing ก่อน
ไปฉี่ก่อนมันบอกค่ะ
หนูต้องการที่จะให้ลูก แข็งแรงในภาษาไทยก่อน
Cleansing
ให้เขาแข็งแรงในภาษาไทยก่อน
โอ้
พ่อขับไป
รู้จักการใช้ภาษาพอโตขึ้นมาเขาก็ต้อง
อะไรนะ นี่ เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวพี่ดูมาเลย
รู้จักกฎหมายไหม เข้าใจไหมคะการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง
อันนี้เราไม่ออกอันนี้เราจะเก็บดูพี่ดูจะเก็บให้ดู
มันควรที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับเราก่อน
อันหนูจับนะพี่จูนนะ
ส่วน
พี่จูนจะเก็บให้ดู
อังกฤษหรือภาษาต่างๆเราสามารถเรียนเพิ่มเติมได้ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ต้องออก
ดูใน YouTube ก็ได้การ์ตูนได้หมดตอนนี้แต่เรายังไม่ได้เน้นให้น้องไปในแนวทาง
เก็บให้ดู ตาย นี่ดู นี่น้อง
ฝรั่งไปเลยจังสิแม่แบบว่าคือสากลแบบนู่นนั่นอันนี้มันแล้วแต่บ้านนะแต่อันนี้ของหนูอ่ะ
เช็ด
คือหนูอยากให้น้องเป็นอย่างนั้นก่อนอยากให้น้องแบบ
อุ้ยพี่พิมพ์ทำอะไร
แข็งแรงก่อนกับภาษาไทย
พี่พิมพ์ฉีดอะไร
ซึ่ง
พี่พิมพ์ฉีดอะไรเนี่ย
มันก็จำเป็นในอนาคตของเขา
แม่ไม่พี่
อะไรนะคะ
โอ้โหค้นกระเป๋าพี่จูนเลยเฮ้ยจูน no no no
หนู
ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นของพี่จูนไม่ได้พี่จูนปิดเลย
หนูใส่ไหมคะหนูหลับตา
ซ่องกระจกเลยเฮ็ดหนาไหมพี่
หนูหลับตา
ไม่ใช่ไม่เปิด
เปิดไปเลยหูนี่ไงเนี่ยมันอยู่ในนี้
มันอยู่ในนี้
นี่
คือ
มันใสๆนี่ไงหนูเห็นไหม
รีวิวพี่จูนหน่อยอ๋อรีวิวพี่จูน
หนูเห็นไหมใสๆ
เดี๋ยวรีวิวให้นะแต่อย่างของหนูอ่ะเขา
แม่หนูหลับแม่
หนูยังไม่รู้เพราะหนูยังไม่พาเขาไป
อันนี้เหรอคะ
ไม่ได้แกะเลยแกะ
โรงเรียน หนูยังไม่รู้ว่าเขาจะเขียนออกมาเขาจะถนัดแบบไหนเขาจะไปในด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นของผู้ใหญ่นะ ถ้าเด็กใช้มันจะแพ้ มันจะเป็นผื่นเลย
ไม่ได้
แต่หลักๆสำคัญคือเราต้องสอนภาษาไทยให้มันแข็งแรงก่อนว่า
อันนี้เป็นของผู้ใหญ่ดูมันเป็นรูปผู้ใหญ่เนี่ย เป็นของผู้ใหญ่
การใช้ภาษาคำพูด
ค่ะอันนี้เป็นของผู้ใหญ่นี่เห็นไหม
ถูก
เป็น
มันเป็นรูป
ลักษณะไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขาลูกไม่อยากแพ้ขาเหรอ
อาเชตามันจะถ้าเด็กใช้มันจะแดงหมดเลยต้องเป็นของเด็กเนาะถึงจะใช้ได้
แล้วสิ่งสำคัญถ้าลูกเรียนอินเตอร์เด็กจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่า
น้องหนูโตขึ้นแล้วไม่ค่อยใช้เนาะ
มาก มากกว่าปกติ
ให้แม่ซื้อให้เยอะๆเลยมานะ
โดยเฉพาะผู้หญิงจะ
นี่
โตไวกว่า
แม่
หนูก็มีความเป็นห่วงลูก
เก็บไม่ได้อ่ะ
อะไรนะคะ
ในตรงนั้นเหมือนกัน
เมื่อกี้พี่พิมแกให้น้องหน่อยให้จูล้างหน่อย
เท่ากับด้วยความที่เขาเป็นแม่ยิ่งเนาะ เรียนธรรมดาก็เก่งได้ใช่ค่ะ
อะไรนะ นี่เหรอ มันเห็นเอาไหมมันเห็นแหลมๆใช่ไหมมันน่ากลัว
ไม่ ได้ทำให้มันดูฟุ่มเฟือย หรือแบบ
คุณหมอคะ
ไม่ได้อยากให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยฉันมา
มีคนล้มค่ะคุณหมอคะมีคนล้มค่ะ
โรงเรียนที่ดี หรือมีวิถีชีวิตที่ดีแล้วนะอะไรเงี้ยเหมือนพาไปเซเว่นเหมือนกัน
ช่วยน้อง
ซื้อให้แต่
พี่
ก็ต้องสอนด้วยว่า
ยังไม่รับสายเราเลย
หนูมีตังค์ไหม หนูจะทำยังไงหนูถึงจะได้ตังค์หนูต้องทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องสอนเขาต้องหาแบบ
เดี๋ยวพี่ตูนพาโทรหาพี่ฝ้ายนะ โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆปลูกฝังเขาว่า
ดูพี่ตูนหลังอ่ะ
พี่จู
ตังค์มันหามาจาก
นพี่จู
จ๋า
ไหน
พล
มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่แบบ
ม
ไหนคะ
พี่จูพ
พอล้มไหน
จะแบบอยากได้
ลม
ไหนไหนลองพี่ตูนดูสิ
อะไรแล้วได้เลยจังสินะคือต้องสอนนางค่อยๆค่อย
โอ้โห
เลือด
แผลเลือดอยู่ไหนอะกระเป๋าเพียง
ๆค่อยๆสอน โอ้ยหวีผมพุ่นนะ
กระเป๋า
โอ้ยหวีผม
เอามานี่ตรงนี้
เพียง
โอ้ย
หน่อย
ตรงไหนนะ
หวีผมด้วย
เอาจากตรงนี้
ตรงฝั่งนี้เหรอ อันนี้ก็ไหนไหนหนูล้มไปตรงไหนคะ
รู้ด้วยนะว่าต้องทำแบบนี้เวลาจับ
เออเออ
อ๋อนี่เหรอ
พับอ่ะ
เออเออพุ่นนะเอามือสอดเข้าไปอ่ะหูไหนไหน
อ่ะ อ๋อนี่เอาอันใหม่เอาอันใหม่เอาอันใหม่
คันมีมาดข้าลาหรือดินสอเขียนคิวกับหูจักเลย เราบ่ได้สอนพร้อม
โอเคอ๋อเช็ดเช็ดเช็ดใช่ไหมคะเดี๋ยวนี่ติดสติ๊กเกอร์
ฉลาดค่ะเด็ก
ติดสติ๊กเกอร์ด้วยค่ะ
เด็กเจนนี้คือเป็นอะไร
ไหนคะ
ที่ฉลาดเดี๋ยวคุณอ่ะมึงหวีผม
ตรงไหนคะ อ๋อเอาสำลีก่อนเอ้ย
เอาจริงไหมหนูอ่ะหนูตะลึงตั้งแต่ นี่แล้ว
อ่ะฉีดยาก่อนค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ตะลึงตั้งแต่มันจับช้อนแล้วจับช้อนส้อมนี่
อ่ะ
ไม่เคยสอน
นุพี่จูนขอสำลีหน่อยได้ไหม
สำคัญของสำคัญคือ
มีพี่จูนขอสำลี
ไม่ฉีดแบบ
หนูไม่ได้สนใจว่าใครจะมาบอกว่าต้องเอาลูกไปโรงเรียนนะไม่
นี่อันนี้
ตาดิงไฟ
หนูรู้สึกว่าหนูมีแม่หนูอะดูแลได้
มันออกยาก มันออกยากอันนี้ต้องเก็บเดี๋ยวพี่จูนเก็บแต่ว่าจะเช็ดออกยาก
แล้วเราก็สอนอยู่ตลอดแล้วดูแลได้ 100% ด้วย
คะพี่ไข่ไหมคะ
ตากับยายดูแลได้ 100% มันดีกว่าการที่จะ
มันมีแผลเลือดไหมคะ
โอ้
ไปโรงเรียนด้วยซ้ำ
ไม่มีแล้วค่ะหายแล้วค่ะคุณหมอทำแผลให้แล้วนะคะ
นี่ปวดท้องอะไรนะ
อะไรนะ
ไม่มีนะ มันต้องกระปุก
มันจกกระโปรก
อ๋อมันก็สกปรกใช่ไหมนี่โดนเช็ดแล้ว
โอ้ยมันเทปมันเทปไม่ได้มันกระปุก
ก็สกปรกอ่ะ
อ่า
ไม่ได้มันสกปรก
เช็ดแล้ว
ใช่ค่ะโรงเรียนวัด
นี่ออกหมดละออกหมดยังคะ
อีหลีเรียนโรงเรียนใด กะ
หมดเกลี้ยงยัง
กะดีเบิร์ด หนูไม่อยาก
หมดเกลี้ยงโอ้โอ้โอ้
แค่มีโอกาสได้เรียนก็ดีแล้วค่ะสมัยก่อนแม่ก็ยายแตนก็บอกให้ฟังว่าไปเลี้ยงควายแม่ยายหนูให้ไปเลี้ยงควายแต่ว่าเราอยากไปเรียนหนังสือ
หมด อาจจะเช็ด นี่ เช็ดไปตรงตา ไปตรงหน้าผาก เช็ดไปที่แก้ม
ก็บ่ได้มีโอกาสเรียน
ไม่มีเครื่องสำอางเลย
หนูอยากให้ลูก เข้มแข็ง
เสร็จ
ในการ
เรียบร้อยค่ะ
เติบโตในการใช้ชีวิต
อันนี้พี่ขออนุญาต
พี่คะพี่คะ
สิ่งสำคัญก็คือประสบการณ์
พี่แต่งตัวหนูหน่อยหมดแล้ว
และการใช้ชีวิต
หมดแล้ว
แล้วก็การศึกษา
อ๋อใส่น้ำยาใส่น้ำยา
ก็เหมือนกัน
อ่ะจี้จี้จี้นี่
ก็มีส่วน
ไม่ใช่บีเบิร์ด
ที่จะช่วยต่อยอดเขาขึ้นไป
นะคะ
เบิร์ด
อันนี้มันเป็นของผู้ใหญ่นะคะพอถ้าสมมติว่าทำเองเอ้ยอะไรอย่าง
ใช่ไม่ได้ฉันจะนอน
เลือดออกน้ำตาไหล
เลือดออก
อะไรนะ
อ๋อถ้าเลือดออกแล้ว
เออเลือดออกน้ำตาไหลเลย
ไม่ได้
ร้องไห้
นะ
ลูกหนูคิดไม่ได้
น้ำตาไหลนะอย่างนี้เหรอคะ
นี่
โอ้ไหนไหนเลือดเลือดเลือดโอ้ย
นั่นโอ้ my god
โอ้ยเจ็บท้องอย่างนี้เหรอ คะ
โอ้ my god
Oh my god Oh my god
โอ้เจ็บท้องค่ะ โอ้คุณหมอเจ็บท้องค่ะ เดี๋ยวเวลาเก็บอันนี้ค่ะ
มา
นี่
แล้วมา
อะไร
เฮ้ย
แจงวัวแล้ว
ตด ใครตด
อุ้ย
มาจด
เฮ้ย ใครตด
ใครตดอ่ะ
มาจด
เสียงใครตดเมื่อกี้
เป็นอะไร
อ๋อคุณหมอ
มาทาปากแล้ว
คุณหมอทาปากแล้ว
คุณหมอทาปากแล้วเป็นอะไรคุณหมอ
พร้อมทำงานแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ เจ็บท้อง
เป็นอะไร
เจ็บท้องมากค่ะคุณหมอเจ็บท้องมากเลยหมอช่วยดูให้หน่อย
มีค่ะ
ต้องทำยังไงคะอันดับแรกทา